สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ คลิปนี้นะครับ ดีปณิธานนะครับ จะพามาติดตามนะครับน้องมะลินะครับน้องมะลิให้โชคครับ
น้องมะลิจะ ขอโชคค่ะ
เมื่อนี้น้องมะลิจะมาคาบคาบเลขนะครับคาบเลขให้โชคกับ เอฟ ซี ช่องดีปณิธานนะครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้ก็คือน้องมะลิมะลิมะลิ
อ่า
มะลิ
หวัดดีจ้ายังว่าเปลี่ยนได้ล่ะนี่หวัดดีจ้าดู
หวัดดีจ้าเด้อหวัดดีจ้าเอฟ ซีเด้อ
เห็นบ่
อ่า นี่ครับน้องมะลินะครับน้องมะลิเนาะ
เห็นบ่ น้องนมปังเขาหวัดดีจ้า
น้องมะลิน้องมะลิจะมาให้โชคเอฟ
เนี่ย
ซี กับช่องดีปณิธานครับมื้อนี้นะครับ กับคุณยายขวัญคุณยายขวัญเพิ่น ได้อันเพิ่นสิเอาเลขให้หลานหลานสาว <laughs> น้องมะลิ
น้องมะลิค่ะร่องเบิง
คาบครับคาบให้โชคมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันวันพระคือกันวันพระใหญ่
วันพาขอขอโชค
ขอโชคขอลาภก็เลยสิให้น้องมะลิมาให้โชคนะครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกะขอฝาก เอฟ ซี นะครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
น้องมะลิ
Subscribe ให้ช่องดีปณิธานนะครับ
น้องมะลิเด้อ น้องมะลิจับให้เด้อ
ให้ช่องปณิธานนะครับคอมเมนต์มาคุยกันคอมเมนต์มาคุยกันนะครับคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ
นะน้องมะลิจับให้เด้อ เอาน้องมะลิ น้องมะลิสิจับ
คอมเมนต์คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ
น้องมะลิสิจับแล้ว
นะครับอ่า
น้องมะลิสิจับแล้ว
เรื่องน้องมะลิจะจับแล้วเด้อครับเด้อไอ้นี่อ่ะ
น้องมะลิสิจับแล้ว
จะโตได้น้องน้องมะลิ
เอาน้องมะลิสิจับแล้ว
น้องมะลิจับมา
สังเกตน้องมะลิสิจับตัวใดมา
สังเกตอ่าน้องมะลิจะจับตัวใดนะครับมาขามา
อ่าขาบมาเอาให้คุณพ่อหนู
ขามา มา ขามาแล้วเด้ออ่า น้องมะลิเรียกตัวนี้แล้วนะครับ
เอา
หนึ่งใบแล้วอ้าวเอาอีก
เรียก นั่น
มา อ่าตัวที่สองปล่อย
ตัวที่สอง
ปล่อยครับ
ตัวที่สองเอาเตียงเลี้ยงไว้เด้อ
ปล่อย ปล่อยปล่อย
เอาน้องมะลิก็ไม่อยากปล่อยแหละ
ปล่อย <laughs> น้องมะลิก็อยากปล่อยนะ อ่าตัวที่สาม ตัวที่สามอ่ะ
เอาเลี้ยงไว้ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่สามอ่ะ ขามาแล้วอ่า
ภาพดูอ่ามัน
มา ว้า
พอแล้วบัดนี้พอแล้ว เอาไปอยากให้ได้บัดนี้
มา อ๋อแม่
มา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 ขอขอ ขอ
น้องมะลิขาไปแล้วครับตัวที่สามนะ
ขอขอ ขอน้องมะลิขอเด้อ ขอติ๊ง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 ขอแม่ เอาก็สิว่าให้ขอ
งานปากเลย
อืม
มานี่เริ่มมาลิมาลิ
เอาเอา บ่กล้าเฮ็ดเลย
มานี่มานี่
หยุด น้องมะลิ
มาลิเอามา
เอามาเอามาเร็ว
เอามา
เอาข้าวหรือว่าอยากให้ได้บัดนี้
โอ้ยเอามาแม่
เร็วๆท่านผู้ชมเพิ่นก็อยากเบิ่งตัวเนาะ
เร็วๆท่านผู้ชมเขาอยากเบิ่งแล้วนี่นะ
อืม
เร็วเอามา
อืม ท่านผู้ชมเพิ่นก็อยากเบิ่งตัวเอามาคาบโดนเดี๋ยวบัดนี้
เออตัวที่สามพอกัน น้องมะลิให้ครบสามตัวนะครับเอซี่นะ มาลุ้นมาลุ้นต่อกันนะครับ
เอามา นี่นี่ตัวตัวที่หนึ่งอยู่ข้างพี่เออ
อ่าตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งนะครับยายขวัญสิเปิดนะครับส้มพร้อมกันนะครับน้องมะลิคาบให้แล้วนะครับตัวที่หนึ่ง
ตัว
ตัวที่หนึ่งจะเป็นตัวใดนะครับอ่ารับชมน้องมะลิกับล่อรุ่นพร้อมกับยายขวัญอยู่เนาะ
ตัวที่หนึ่ง ถ้ารุ่นไปแล้วเป็นเบิ่งหน้าเฮา
น้องมะลิกะไป
เจ็ด
ไปเอา
เบอร์ที่หนึ่งเป็นเจ็ด
หลักเจ็ดมาแล้วครับหลักเจ็ดมาแล้ว
อ่า มันจะได้เขาเลขแยกขวนสลับ
เขาให้ก่อนเนาะไปไปหาไปนั่งน้ำเนี่ยก่อนนะน้องมะลิ
เจ็ด นี่นี่ว่าเบอร์นี่
หลักเจ็ดนะครับอ่าเบิ้งกันใกล้ๆครับหลักเจ็ดนะครับน้องมะลิให้หลักเจ็ดนะครับหลักที่หนึ่งเจ็ดนะครับเจ็ด
เจ็ด เจ็ด อ่า อืม เจ็ด
อ่า
อ่า
ต่อไปนะครับเป็นหลักที่สอง
อ่า
หลักที่สองนะครับ
ที่สอง
น้องมะลิกันรุ่นกับยายขวัญเนี่ยนะ
เก้าหกแล้วนี่แม่
หกหก
หกเอาบอกว่าเขาเลขแยกขวนซะเนาะบาดนี้
เจ็ดหก เจ็ดหกนะครับเอ๋อเด็กยายขวัญตัวไหน
เอา เอา
หกเจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่แม่
บุ้ยเอาเด็กยายขวัญ
อืม เออสิเขา
หกนะครับหกหก อ่ามาแล้วหก
อืม
อ่ะตัวสุดท้าย
เอาทำไมบาดนี้เขากับเลขแยกขวนค่ะตัวบาท
ตัวสุดท้ายครับอ่ะตัวที่สามนะครับน้องมะลิคาบ
ตัวสุดท้ายนะ มันตัวเดียวกัน
ไป
เอาเต็มที่แล้วเฮ้าค่ะมันตัวเดียวกัน
อืม น้องมะลิคาบให้นะครับสามตัว หก
เก้าเป็น
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้าของเพิ่น
เอา หกเจ็ดเก้านะครับ
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้านะครับสามตัว
ไม่ หกเจ็ดเก้าของเพิ่น
อ่าสามตัวเรียงกันเนาะ
เรื่องกันนี่
อ่า
เออมันงอเพราะ
อ่า
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้านะครับ
เออ
นอนอยู่สี่นอนอยู่สี่
บ่ซื่อๆแล้วเพิ่นอยากจับ
หกก้อนบ่เจ็ดบ่แม่นหรอ
เจ็ดก่อน
เจ็ดหกเก้าจับจับ
เจ็ดหกเก้า
จับไป อ่าน้องมะลิให้แล้วนะครับเจ็ดหกเก้าน้องมะลิให้นะครับ
เจ็ดหกเก้า
เอฟ ซี เบิ่งกันนะครับ เบิ่งกันนะซาน้องมะลิคาบให้นะครับให้โชควันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับให้เจ็ดหกเก้านะครับเจ็ดหกเก้านะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะครับเจ็ดหกเก้านะครับ
เจ็ด เก้า ถ้า ถ้าผู้ใดว่ามันโดนกะค่ามันออกห้าน้อยก็ไปซื้อห้าน้อยก็ได้มืออื่นซื้อห้าน้อยก็ได้
ก็ไปซื้อก่อนเนอะนี่น้องมะลิคาบแล้วน้องมะลิคาบ
นั่น ค่าไปแล้วคุณ
คาบไปแล้วครับคาบไปแล้ว
เอาเอา แต่เป็นขาดเนาะแต่เป็นมันเนาะ ถือ
คันถือ
ถือให้สิมันได้นี่
คันถือรางวัลที่หนึ่ง
ตอนที่หนึ่งเห็นว่าแต่เป็นสีคักเนาะนี่เนาะ
อ๋อ อันนี้เริ่มมะลิมะลิ
นั่น
เอานี่ อ่า เอฟ ซี นะครับเจ็ดหกเก้านะครับเจ็ดหกเก้านะครับ เข่ากับเลขยายขวัญอยู่สองตัวนะเจ็ดกับหกนะครับ
เขา นี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์หลายอยู่
อ่าหกเจ็ดเก้านะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากนะครับน้องมะลิให้โชคนะครับน้องมะลิให้โชคนะครับงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
อ่าหกเจ็ดสี่
คาบเลขให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้เจ็ดหกเก้าครับเจ็ดหกเก้านะครับ
เจ็ดหกเก้า
เอฟ ซี จดไว้นะครับเจ็ดหกเก้านะครับ
งามนี่แหละเจ็ดหกเก้า
อ่า
เป็นเก้าหกเจ็ดก็ได้แต่ว่ากลับกันเพราะว่า
อ่า ครับ
มันสิเข้ากับเลขว่านพอดี
เลขว่านนั่นบ่
เลขว่านพอดี
เก้าหกเจ็ดบ่ยาย
เก้าหกเจ็ด
คุณน้องมะลิครับเลขเจ็ดสงสัยมักเลขเจ็ดคักเอฟ
เข้าเข้าเลขว่านพอดี
ซี มักเลขเจ็ดคัก
แมน เลขมาเจ็ดแห้งเลขบนเพิ่นให้เจ็ดแม่
อืม มะลิมะลิ
อืม
มะลิ ฮะ
ตัวอื่นมาคาบแม่คาบตัวนี้
ฮะ มา
แมนเด้
มะลิ
นั่น
เอา
ยังขาบมันเปลี่ยนใส่
มักเจ็ดครับนะครับน้องมะลิแล้วก็มักเจ็ดเนาะน้องมะลิ
เพิ่น บ่บ่บ่กินบ่กิน
อ่า
บ่กิน
กิน
คาบซื่อๆพ่อ
อืม
อ่ะกินมือ
ครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากนะครับ ฝากติดตามนะครับ
เต้นหรอ
ฝากเป็น เอฟ ซี ให้กับน้องมะลินั่นเลยครับเด้อน้องมะลิ น้องมะลิผ้าโชค
เงินที่หลังอยู่ในในแหมอยู่ในในก็ยังหมุนเข้าไปคาบ
น้องมะลิผ้าโชคนะครับอย่าลืมฝากติดตามนะครับ
ตัวมือ
ช่องนี้ปณิธานฝากติดตามน้องมะลิน้ำเลยครับน้องมะลิน้องมะลิขี้ดื้อนะครับ ขี้ดื้ออ้าว สวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เออ
เอฟซี
ข้าวข้าว
แล้วเด้อ น้องมะลินะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องดีปณิธานนะครับ ฝากคอมเมนต์มาให้กำลังใจดีปณิธานกับน้องมะลิกับยายขวัญนะครับ
จ้า
กับคลิปนี้นะครับ
ขอให้โชคโชคมันหมานเด้อ
คลิปนี้ก็สนุกสนุกนะครับ แค่เป็นแนวทางนะครับน้องมะลิคาบให้โชคนะครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมในการเบิ่งคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ดีปณิธานนะครับน้องมะลิกับยายขวัญจะขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เร็วๆสวัสดีเอฟซีสวัสดีเอฟ
สวัสดีจ้าเนี่ยเพื่อน
ซี
เพื่อน
เอฟ ซี ยิ้มยิ้ม
เพื่อน
ยิ้มเร็วๆยิ้มเร็วๆยิ้มเร็วๆมะลิ
หนาเพื่อน เพื่อน
มะลิ ยิ้มเร็วๆอ่าบายบายนะครับบายบายมะลิกับบ๊ายบายแล้วครับบ๊ายบาย